ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ช่อง AHLEXTH นะครับอยู่ในเกม Zone4 Extreme เช่นเคยครับผมทุกคนก็คลิปนี้นะครับผมจะมาใส่เซต Inventor นะครับผมไม่รู้อ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะ Inventor นะครับหรือเซตนักดังลิ้นพันเซตเปิดคลิปมาก็ลิ้นพันแล้วทุกคนขออภัยด้วยนะครับเซตดำน้ำนะครับผมเซตนักดำน้ำนะครับ9ส่วนเลยนะครับก็ใส่ครบ9ส่วนก็จะบวกคลิไม่ใช่คลิดิบวกHit Attack 120 เลยนะครับรวมๆใช่ไหม3ส่วนบวก10ครับ6ส่วนบวก40ไม่รู้ว่ามันบวกให้หมดหรือเปล่านะมันน่าจะบวกเพิ่มเข้าไปทั้งหมด120นะถ้าอันนี้ถ้าผมเดาไม่ผิดนะก็9ส่วนทั้งหมดก็จะบวกฮิตอยู่ที่968นะครับบวกฮิตเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าไม่มี special ครับผมทุกคนอันนี้คือข้อเสียเลยครับ special ไม่มีเลยครับคือไม่บวกอะไรเลยนะสำหรับฮิตนะบวกแค่ไม่ใช่ฮิตดิสำหรับ Attack นะในช่อง Attack นะครับจะบวกแค่ฮิตกับ Gift แค่2อันเลยนะทุกคนส่วนทีมกับ Double Special เนี่ยไม่มีเลยจะมาบวกที่ช่อง Defense มากกว่านะครับบวกช่อง Defense ก็จะมีบวก Hit บวก Gift นะครับแล้วก็บวก Special นะครับตามนี้ครับทุกคนนอกนั้นคือ Hit บวกแค่2อันนะ Gift กับ Hit แค่นั้นครับผม แล้วก็มีบวก HP ขึ้นมาหน่อยนะครับทุกคนแล้วก็ส่วน DE ฝั่ง DE นะครับก็จะเป็นเซต6ส่วน Cash ตามนี้เลยนะครับแล้วก็มีแหวนคลิ 3.5 แล้วก็กระทงคลิ 3.0 บวก Hit Attack อีก50บวก HP อีก500นะครับผมทุกคนตามนี้เลยนะครับสำหรับเซตดำน้ำของเราเดี๋ยวมาดูกันว่าเล่น PVP มันจะมันสนุกแค่ไหนนะครับส่วน skill นะครับผมตีแตกไป <laughs> ตีบวก7แตกไปไอ้เหี้ยเหลือบวก4ครับทุกคนลงดีนะแล้วก็ E ตีบวก7แตกครับตอนนี้เหลือบวก5ครับไม่กล้าตีต่อ กลัวแตกอีกครับอ่ะ skill มีแค่2 skill นะที่บวกนะครับนอกนั้นบวก0หมดเลยก็คือบวก4 1 skill คือลง D บวก5 1 skill คือ E นะครับตามนี้แล้วก็6ส่วนครับผมก็จะยัดเป็นลูกแก้วเหลืองกับขาวใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดมีลูกแก้วเหลืองกับขาวขาวแค่2ลูกนะลูกแก้วขาวมีบวก7สีขาว2ลูกนะครับนอกนั้นจะเป็นบวก7สีเหลืองนะครับจะมีกี่ส่วนที่ยังไม่ยัดมีแค่2ส่วนนะมีแค่ส่วนหลังกับเสื้อนะครับที่ไม่ได้ยัดนะครับนอกนั้นยัดลูกแก้วครบนะครับตามนี้ครับผมทุกคนแล้วก็ Critical เนี่ยจะมีแค่21นะครับก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ21อ่ะเกิน20ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่แหละนะครับแต่ก็ไม่ได้เก่งอ่ะนะครับแต่ก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นอ่ะแล้วก็ Crit Damage ก็ 60% นะครับส่วนหน้าของเซตนักดำน้ำเนี่ยก็จะบวกเป็น HP 700นะถ้าไม่รวมลูกแก้วนะครับอันผมก็บวก700ครับ HP นะเสื้อกับกางเกงเนี่ยบวกเป็น Hit Defense กับ Gift Defense นะครับผมทุกคนส่วนมือเนี่ยจะบวก Hit Attack แล้วก็ Gift Attack เนาะเข้าไป35นะครับส่วนหลังนะครับบวก SP แล้วก็บวก Special Defense นะครับบวก SP 300 ส่วนประดับเนี่ยก็จะบวก Critical Damage นะครับตามนี้ส่วนแหวนก็บวก Critical 2.0 นะครับแล้วก็บวก Special Defense นะครับตามนี้อันนี้ไม่บวกลูกแก้วนะอันนี้บวกลูกแก้วเข้าไปก็คือบวกลูกแก้วบวก7บวก 1.8 เลยเหรอวะใช่ลูกแก้วบวก7บวก Critical Damage 1.8 ตามนี้ครับผมทุกคนสำหรับนักดำน้ำของเรานะเดี๋ยวไปดูกันใน PVP ครับผมทุกคนว่ามันจะโหดสักแค่ไหนนะครับผมได้คิวอะไรไหมหรือว่าเราจะโดนยำเละเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันทุกคน เดี๋ยวขอเต้นไปก่อน เดี๋ยวชมกันในเกมครับผมว่าเราจะเล่นได้ดีหรือเปล่านะ มันขึ้นอยู่กับฝีมือเราด้วยแหละเนาะเดี๋ยวไปดูของแค่นี้ตอนนี้ก็ช่วงตอนนี้ก็ สี่ทุ่มครึ่ง นะครับน่าจะเอาเรื่องอยู่เฮ้ยทำไมมันมีแต่ Ultimate อะมันขึ้นมันไม่ขึ้นเป็นฟรีแล้วเหรอเวลเยอะมันขึ้นเป็น Ultimate ใช่ไหมทุกคนไม่รู้นะ AHLEX มันจะไหวไหมช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น PVP เลยนะทำแต่คลิปขุดนะครับ ไม่น่าเข้าไปวงล้อมเลยทำไมตีแรงจังอะ เหมือนกูไม่มีของเลยนะ ตีเหมือนกูไม่มีของโอเค double เราก็เอาเรื่องอยู่ โอ้โดน W ครับ โดน W ครับโอ้กดเลื่อนไม่ทันด้วย ชิบหาย E ไปเลยแล้วกัน double เอาโดน2ไปดิ มันเลือกผม มันมีเลือดโอเคเพื่อนสวย คาโปเหรอ คาโปเหรอ โอ้โหโดนลัดคิวแบบต่อหน้าต่อตาครับเชี่ยมากครับ โอ้หมอนี่เก็บหมดเลยครับคือเก็บตกของเพื่อนหมดเลย อะไรครับเนี่ย ตูม โอ้ยอี้ไม่ตาย เรียบร้อย โอ้โหเกาะมาเว้ย มันรุมเพื่อนเรา โอเคเพื่อนได้อยู่ สวยเพื่อนสวยเพื่อนโอ้ย โดนเพื่อนเตะไปก่อน หลบไปหนึ่งดอก หักไปหนึ่งอุ้ยหักแรงอยู่นะ อุ้ยลงทีเดียวแตกเลยเหรอ ลงทีเดียวตายเลยเหรอ อุ้ยอุ้ย อุ้ย triple kill เรียบร้อยตายอีกหนึ่งไอ้นี่มันฆ่าผม ไอ้นี่มันฆ่าผมผมต้องเอาคืนผมต้องเอาคืนมัน <laughs> มาเพื่องานนี้ AHLEX มันวิ่งมาเพื่องานนี้เมื่อกี้มันฆ่าผม อุ้ยมันหลบได้ อุ้ยลงดีผมแรงผมก็โดนแรงอยู่นะเนี่ย อุ้ยผมโดนแรงอยู่นะเนี่ยไม่ได้เบาๆนะ ขอเลือดหน่อยเพื่อน โอ้โห double สักทีหน่อยเพื่อน โอ้โหมันไปจับทำไมตัวนู้น จะจับไอ้ปลาฉลาม ปลาฉลามน่ากลัวว่ะทุกคน ไอ้ปลาฉลามเป็นเซตที่แรงที่สุดแล้วนะ โอ้โหแล้วไปเลือก E ทำไมตัวหลังวะน่ะ แล้วทำไมไปเลือกไอ้ตัวหลังก็ไม่รู้นะไอ้ตัวหน้านอนอยู่นะผมเตะมันนอนแล้วนะ โอ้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  เอ้ยได้อยู่สายฟ้าหมดพอดี กับ E แล้วเมื่อกี้ ตรงนี้3คนตรงนี้3คน double kill โอ้อีใส่ใครวะน่ะ โอ้อเล็กมันหลอนนะครับอเล็กมันหลอนไม่ไหว โดนอีคาโบใช่ไหมไม่ใช่นี่หว่าอีมวยไทย เรียบร้อย หักไปหนึ่ง หักไปหนึ่งสวยเพื่อน เกือบตุยครับ ต้องหาเลือด โอ้โหอยู่ในมือมานะ โอ้โหเรียบร้อยส้นตีน ส้นตีนลอยมาแต่ไกลเลย มีตัวเกือบตายไว้เราต้องทำคิวแล้ว โอ้โห โอ้โทษเพื่อนโอ้โหไม่รู้ว่าจะจับ โทษจริงอันนี้โทษจริง อ้าวได้เฉย โอ้ได้ทริปเลยเหรออ๋อเพื่อนขอโทษไม่ได้ดู จับหน่อย ขอจับหน่อย มันเอาผมมันเอาผมแน่มันเอาผมแน่ มันเอาผมแน่ต้องหลบก่อนรอกล่องก่อนทุกคน สวยกล่องมา โอ้โห กล่องมาปุ๊บโดนปั๊บ เราไม่มี2 SP นะไม่ได้เปิดไว้ โอ้โหจะอีเขา ผมอุตส่าห์เปิดถุงมือนะเมื่อกี้ถุงมือดูดมานานะ ไม่รู้ว่า มันมี EXP แหละเอ้าแล้วกู E ใส่ใครโอเค โอ้โหเพื่อนไอ้นี่ไปก่อนนะเมื่อกี้ ยังดีที่โดนนะ ตุ้ม เรามีแค่ลงดี เรามีแค่ลงดีเรามีแค่ลงดีอ้าว หักไปหนึ่งดอกหักไปหนึ่งดอก โอเคถอยก่อน เอ้าของใครวะ ของเพื่อนเหรอ โอ้ โดนแดกไปต่อหน้าต่อตาอีกแล้ว ทีมหน่อยเพื่อนต้องอย่างนี้สิวะเอาทีมโคตรเบาเลย ทีมโคตรเบาเลยทุกคน หักไปหนึ่งดอก โอ้โหล้านไปต่อหน้าต่อตากูอเล็กมันบอกปื้ม เอ้ย เรานำอยู่นี่หว่า32โอ้โหเท่ากันแล้ว เอาตัวนี้ก่อนโอ้โหไม่ทันเสี้ยววิ มันไม่โดนเว้ยไอ้คาโปอ่ะไอ้ท่าคาโปมันไอ้นี่เว้ยมันต่ำเว้ย skill เราสูงไงมันเลยไม่โดนไง โอ้โหก็เอาเรื่องอยู่นะถือว่าโอเคแหละนะอเล็กมันก็อันดับหนึ่งอ่ะ32ต่อ32แต่เราเป็นฝ่ายแพ้ได้ไงวะมันเสมอไม่ใช่เหรอลองอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะทุกคนโอเคโอเคอยู่มันอยู่ สำหรับเซต นักดำน้ำของเรานะครับยัดลูกแก้วไม่ครบเนี่ยเหลือเสื้อกับหลังถ้ายัดคลิเข้าไปอีกก็น่าจะเอาเรื่องอยู่นะแต่มันค่อนข้างที่จะเสียตังค์อีกก็เลยไม่เอาดีกว่า ขี้เกียจเสียตังค์เพิ่มเพราะว่าผมต้องเอาเซตอื่นๆมารีวิวด้วยนะครับก็ต้องใช้งบอีกนะครับ งบน้อยงบน้อยนิดนึงนะครับปลาฉลามมันเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยทุกคนเอ้ยยังไม่ครบนี่หว่าขาดอะไรเนี่ยขาดประดับหลังขาด2อันเหรอโอ้ด่านนี้ครับผมโคตรไม่ชอบเลย บางทีผมโดนเดินไปโดนไอ้สายฟ้า เฉยๆเนี่ยทุกคน โอ้แล้วแบบสายนี้แบบได้เปรียบด้วยนะคาโปเนี่ยสายคาโปได้เปรียบนะ คาโปมันได้เปรียบคาโปมันได้เปรียบ โอ้โห ผมลืมไปเปิดใช้ไอเทมไอ้นั่นหาเอ้ย ลืมเอาไอ้เกิดเร็วมานะครับแล้วก็เปิดส่อง อุ้ยได้มานะ2อันเอาแบ่งเพื่อนไป โอ้โหเพื่อนอีพร้อมกูอีก สุดยอดเลยว่ะ เกือบโดนแล้ว อีกำลังจะกดใช้เลย ไป2เอ้ยโดนตัวเดียวตัวนี้มันได้ตัวนี้มันหลบได้ เอา กระเด็นไปโดนเองอ่ะอีกูดิเพื่อนอีพี่หน่อยเพื่อน ไม่อีเหรอ ไปดิเอ้าโหอะไรวะไม่โดน โอ้กระเด็นกระดอนยังวะชีวิตกู โอ้ยไปเจ็ด <laughs> เนี่ยผมโคตรไม่ชอบเลยไอ้สายพงสายฟ้าเนี่ย โอ้โห ผมไม่ถนัดด่านนี้เลยนะเอาตรงเอาจริง มันไม่ต่อเนื่องว่ะทุกคนเราไม่มีไอ้เกิดอะ เราไม่มีเกิดเร็วอะมันไม่ต่อเนื่องอะ อุ้ยสายฟ้าหมดก่อนพอดี โอเค ออกไปก่อนออกไปก่อนอย่าเพิ่งยุ่งกับพี่น้อง อย่าเพิ่งยุ่งกับพี่น้องอย่าเพิ่งยุ่งกับพี่น้อง อุ้ยเพื่อนไม่มีเพื่อนทีม เอาเตะหน่อยหนึ่งดอก อันนี้เล่นยากจริงนะสำหรับผมนะทุกคน มันมีสายฟ้าเข้ามาลบเร้าเรามันอาจจะไม่ทำให้เราตายแต่มันกินเลือดเราเยอะมากนะครับ มาแต่ไกลเลยตัวนี้โอเค โอเค โอเค จับ โอเคแฟนตาสติกไปแล้วครับหนึ่งดอกครับ อ้าวทีมเราเอาเรื่องมากครับผมแมตช์นี้ ลงดี หาเลือดหน่อยหาเลือดหน่อย เกือบแตกครับ เกือบแตกครับ เลือดเหลือหนึ่ง เหลือ100เดียว โอ้โหจับไม่ได้ โอ้โหเดินมาอีแต่ไกลเลยกูไม่โดนอเล็กมันอีไม่โดนนักประดาน้ำเราก็ตีแรงนะมันเป็นเซตสำหรับ อะไรวะ สำหรับตีนะครับผมสำหรับฮิตเลยนะครับบวกฮิตโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับเซตนักดำน้ำนะครับ โอ้โหอีกแล้ว โดนนี้อีกแล้ว มันก็เลยตีค่อนข้างแรงนะครับทุกคน มันก็เลยตีค่อนข้างแรงเพราะว่ามันบวกฮิตนะครับสำหรับเซตดำน้ำของเรา ตู้มไปหนึ่งดอก มันจะอีตัวเนี้ย แน่นอนเอ้ยตัวนี้ไม่ตายได้ไงวะ ไปสองโดนคิวไปดิเอาไอ้ตัวนั้นเพิ่งเกิดมึงโดนได้ไงวะนะ ขอหนึ่ง ขอหนึ่ง อุ๊ยอุ๊ย เอาแล้วมะนาวกูหายไปไหนหมดวะ ไปดิเอ้ยไม่แตกเหรอฉลาม ฉลามปลาขึ้นบกที่เป็นคิว แล้วใครโดนวะน่ะ เอาให้เพื่อนไปเพื่อนอุตส่าห์ตีตั้งนานนะครับ นี่ไงแฟนตาสติกอีกแล้วโอ้โหแฟนตาสติก2ดอกอะทุกคน ทุกคนโอ้ยไอ้นี่อะไรวะเนี่ย แฟนตาสติก2ครั้งเลยโอ้โหแล้วโดนอีไม่ตาย โดนอีแล้วกูไม่ตาย ต้องใส่ก่อนอเล็กมันไม่ไหวจังหวะนี้ โอ้โหอีเต็มหน้าเลย โอ้แฟนตาสติก2ครั้งครับทุกคนอเล็กมันก็เรื่องอยู่อ้าวทีมนู้นหายหมดเลย เอ้ยกดไม่ติดเว้ย กดไม่ติดเว้ย ทีมหน่อยเพื่อน เต็มหน้าเต็มหน้า โอ้โหได้เกาะอีกชิบหายแล้วกู ตายซะ โอเค คิวสุดท้ายครับผมอันดับ1อีกแล้วครับผมอาเล็กมันเอาเรื่องเกินทุกคน เซตนักประดาน้ำกูเซตนักดำน้ำกูเอาเรื่องอยู่ ตานี้ชนะเว้ยห่างเลยครับห่างเป็น10เลยครับผมสำหรับตานี้นะ เอาเรื่องเฮ้ยผมลืมนี่หว่าผมรับ quest มายังวะ มันมี quest เล่น PVP อยู่นะไม่รู้ผมรับยังนะ quest รายวันอะโอเคทุกคนตามนี้อ๋อรับ quest มาอยู่นะตามนี้แล้วกันนะผมทุกคนสำหรับเซตนักดำน้ำของเรานะครับเอาเรื่องเว้ยดูครับฮิต900เลยนะ968แล้วเยอะกว่าเซตฉลามอีกนะทุกคนเยอะกว่าไอเซตฉลามเมื่อกี้ใช่ไหมในห้องอะหรือว่าเท่ากันวะน่าจะเซตฉลามมัน800เองไม่ใช่หรอไอฮิตอะนะครับคือถ้าเราตีแรงมากเห็นไหมลงดีผมเนี่ยลงดีแรงมากแต่ E เนี่ยอาจจะ E ใส่ตัวฉลามไม่ตายนะแต่ถ้าลงดีเนี่ยแรงมากครับบอกเลยลงดีนี่แรงจริงครับก็ถือว่าโอเคนะครับผมผ่านไปด้วยดีนะสำหรับเซตแรกเซตดำน้ำนะครับของเราสำหรับคลิปหน้าใครที่อยากให้ผมเอาเซตอะไรลง PVP รีวิวอีกนะครับผมก็คอมเมนต์มาเลยแล้วกันนะครับก็ถือว่ามันอยู่เหมือนกันนะเล่น PVP นะครับไม่ได้เล่น PVP มันๆแบบนี้มานานแล้วนะครับก็ตามนั้นครับผมสำหรับเซตนักดำน้ำก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดกับคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเหมือนแรปเลยกู ตามสคริปต์เป๊ะนะครับอ่ะสำหรับคลิปหน้าอยากให้ผมทำรีวิวเซตอะไรนะครับผมคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวผมจัดให้ครับสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยครับผมต้องลาให้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว